สนับสนุนโดย AIS วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ สิงห์ Discover 500
รักเดิมๆและภาพเดิมๆยังซึ้งไม่เคยจางหายเสียงเดิม ของเธอที่ฟังกี่ครั้งก็ไม่เสื่อมคลายเติมพลัง ให้มีแต่วันในตอนที่ฉันยังไร้จุดหมายจะมีทางไหนฉันนั้นได้กลับ จะมีวันไหนเราได้รักกัน อีกไหม รักเธอ รักเธอคนเดิมเสมอมา เสมอไป รักเธอ รักเธอคนเดิมแต่เพิ่มขึ้นทุกวันขึ้นทุกวัน ในวันที่เราต้องห่างไกล ห่างไกลเพียงใด โปรดจำเอาไว้ใครคิดถึงเธอ ฉันเอง สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ <laughs> คิดเอาเอง ว่าเธอก็คงคิดถึงไม่ต่างจากฉัน ที่ได้เคย ห่างหายไปนานก็เหมือนไม่ห่างจากกัน บอกได้ไหม ว่าสิ่งที่ฉันเข้าใจเรื่องจริงหรือความฝันช่วยบอกได้ไหมว่าฉันควรกลับไป หรือบอกได้ไหมถ้าเธอไม่รักกัน อีกแล้ว รักเธอ รักเธอคนเดิมเสมอมา เสมอไป รักเธอ รักเธอคนเดิมแต่เพิ่มขึ้นทุกวันขึ้นทุ กวัน ในวันที่เราต้องห่างไกล ห่างไกลเพียงใด โปรดจำเอาไว้ใครคิดถึงเธอ ฉันเอง ขอดูมือพี่ๆสูงๆหน่อยได้ไหม ยังวัยรุ่นกันอยู่เลยอ่ะ รัก เธอ รักเธอคนเดิมเสมอมา เสมอไป รักเธอ รักเธอคนเดิมแต่เพิ่มขึ้นทุกวัน ขึ้นทุกวัน ในวันที่เราต้องห่างไกล ห่างไกลเพียงใด โปรดจำเอาไว้ใครคิดถึงเธอ
และช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย AIS นะครับ และขอต้อนรับน้องก้าวจิรายุ
โอ้ยดีใจจังเลยดีใจจำพี่ได้ไหม พี่เป็นใครล่ะครับ พี่แปดไงก้าว
ไม่น่าเรียกตัวเองว่า 8 นะ อายุห่างขนาดเนี้ยพี่น่าจะเรียกตัวเองว่า
80ไงฮะ
เอามาคุยกับน้องก้าวดีกว่าฮะ เพลงเมื่อสักครู่นี้ครับน้องก้าวครับเพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่า
โอ้ครับ ครับ ชื่อเพลงรักเธอคนเดิมนะครับ
รักเธอคนเดิม คุณผู้ชมครับจะไม่เรียกว่าศิลปินเต็มตัวได้ยังไง
ใช่ครับ
แต่งเนื้อร้องเองแต่งทำนองเองโดยที่มีพี่ฟองเบียร์
ครับ ครับ
คอยคุมการร้องแล้วก็ produce ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ครับ คือพี่ฟองเบียร์เนี่ยเป็นเหมือนอาจารย์ผมครับที่สอนให้ผมสามารถแต่งเพลงเองได้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพลงนี้อยู่ในโปรเจกต์
ครับ ครับ ครับ
Love Pill 2 ของพี่ฟองเบียร์ด้วยนะครับก็เป็นซิงเกิลที่
ครับ
3 ชื่อเพลงรักเธอคนเดิมอย่างที่ได้ฟังกันเนี่ยแล้วก็ กว่าที่จะแต่งออกมาได้ก็ยากเหมือนกันครับแต่ว่าภูมิใจกับมันมากๆครับ
ครับ ครับแล้วเห็นบอกว่าเพลงซิงเกิลนี้ก็จะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ใช่ครับก็
ซึ่งชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
ชื่อเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากเนี่ยนะครับที่อยู่ในเสื้อนี้
ฮะ
ตุ๊กแกรักแป้งมาก
ใช่ ครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของพี่ต้อมยุทธเลอร์นะครับผม
ครับ
ค่ะ
มีโอกาสได้ไปเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็บังเอิญว่าความรู้สึกมันไปตรงกันพี่ต้อมเขามาฟังแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับภาพยนตร์เขาก็เลยให้เป็นเพลงประกอบด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ ตุ๊กแกรักแป้งมากนะฮะ
รักแป้งมาก
ครับ
กับซิงเกิลนี้นะฮะซิงเกิลใหม่ของน้องเก้าจิรายุ
เออ เออ
ครับ
นะครับฝากได้เลยครับน้องเก้าครับ
ครับ <laughs> ก็ ไม่ขออะไรมากนะครับขอให้ ฟังเพลงนี้แล้วก็ มีคอมเมนต์อะไรกันมาผมก็ดีใจมากๆแล้ว
และนี่คือน้องเก้าจิรายุครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เป็นช่วงข้อคิดคำคมนะครับเป็นกิจกรรมให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นะครับคือคุณจิตชุมสันเทียนะครับจากจังหวัดนครราชสีมานะครับเขียนเข้ามาว่า จนเงินไม่จนใจ สู้ต่อไปไม่จนแรง จนเงิน จงเข้มแข็งไม่จนแรง ไม่จนมุมนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตัดสินกันนะครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ผมอยากจะได้เงินไปเลี้ยงน้องชายของผมช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ เบอร์ 21 ครับโหน่งครับ
ผมอยากได้เงินไปดูแลย่าและใช้หนี้ครับผม เน่ง22ครับช่วยโหวตด้วยนะครับ